กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกัน สุคู่สู่คน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยในสำหรับวันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมา สะปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ได้ปั้นคันคูแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเริ่มสะกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าลายใหญ่ห้างเพื่อเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางว่าเก้าสิสะปลาก่อนห้วยค่ำลงแรงแหละพี่น้องเอ้ย อ่ามันนี่ก็ทางว่าเก้าก็มากับสาวลื่นสองคนมันนี่พี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากิน แล้วก็เป็นหวัดแน่กึกกะกะอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าหัวลมก็ออกไปเพราะว่า อ่าช่วงนี้เปลี่ยนอากาศแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ทางว่าเก้าก็เริ่มสะอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสะ ถ้าบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางทางว่าก็ยัง เอ่อ ตั้งขากล้องไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิได้บ่ได้รอเบิ่งรอชมกันพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกัน กำลังสิแห้งพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแห้งแล้ว โอ้แห้งครับไปเลย โอ้ ยังไงครับ ได้แต่กระปูพี่น้องเอ้ย ปูนะครับมีแต่กระปูแท้ ได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย เจอแล้วพี่น้อง ได้หนึ่งตัว กระปู ได้หนึ่งตัวพี่น้อย กระสะเริ่มน้องที่สองอันนี้พี่น้องเนาะปลา น้องนั้นบ่ได้บ่ได้หลายพี่น้องเนาะได้น้อยเดียว วันนี้ก็มาหาอยู่หากินธรรมชาติพี่น้อย น้องธรรมชาติ อยู่โคกอยู่ป่ามันนี่พี่น้อย เอ้าไม้นี่ก็ลายแท้ น้องนี้ได้แต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาสับปะมือนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใหญ่ มารอรอรุ่นน้องที่สองว่าสิได้ทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย หาของกินธรรมชาติดีกว่าพี่น้องเนาะกลับไปหาซื้อหมูซื้อหยังกะ เพราะก็ บ่แซ่บพี่น้องบ่มักปานใดบ่คือหากินปูปลาธรรมชาติตามห้วยตามห้องพี่น้อง
เออเงินซื้อพร้อม
บ่มีเงินซื้อครับพี่น้อง นี่ก็ทางเขาก็ได้มากับสาวลื่นพี่น้อย แต่สาวลื่นเพิ่นก็บ่ค่อยอยากสำบายปานใดพี่น้อยเนาะ เพิ่นก็ ตัดอ้อยเพิ่นก็เมื่อยก็บ่อยากสำบายปานใดพี่น้อย ถ้าน้องเห็นกว้างบ่ซะเลย ไว้พี่ให้น้องได้เบิ่งดู น้องกว้างบ่
เห็นอยู่ แต่พี่น้องน้องก็ได้
มีแต่ก้อนไม้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเป็นห้องไปนะบ่บ่แม่นว่าห้วยใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นห้องไป
เอ้าน้ำไหลมาละบาดนี่
น้ำไหลมาบ่
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้เบิ่งให้ทางบ่าวเก้าแน่พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ต้ม
ช่วงนี้ก็ ยอดช่วงนี้ก็ยอดวิวบ่เก้าก็ บ่มีเลยบ่ฮอดหันหลักพันพี่น้องเอ้ย
<laughs> วิวตกแห้งช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวเก้ายังบ่ได้ออกไปถ่ายสะพานบุญทางใดก็ได้ถ่ายบ้านนี้เนาะซะเลย
แม่น
ก็ได้ไปหาเพิ่นทางไอาจาเมื่อวานกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตาบอดพี่น้องทางอาจาก็ได้ ก็ไปตาอีตนเพิ่นพี่น้องนะก็เบื้องนี้บอดสนิทเลยเบื้องนี้พี่น้องเอ้ยยังแต่ข้างเบื้องนี้ซะเลยนะคอยไปหาเพิ่นเมื่อวานนี้
แม่น เห็นแต่เบื้องเดียวเนาะ
แม่นเห็นแต่พ่อมัวเบื้องเดียวก็ได้ถ้าบ่รักษาสามารถอ่าสิตาบอดแบบเดียวกับพอตู้น้องไอเดียพี่น้องพี่น้องเอ้ย น้องก็จักสิมีหรือบ่มีเนาะซะเลยเนาะ
รอลุ้นเบิ่ง
รอลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สาวลื่นก็บ่ค่อยได้เว้าหลายเด้อพี่น้องสาวลื่นเมื่อย เมื่อยแบบว่าเมื่อยนะกระตนกระโตจักเป็นหยังก็บ่ฮู้ เพราะว่ามานี่ก็บ่ได้ซะบ่ได้หยังซอยบ่เก้ามีแต่มานำเพิ่นก็ซื้อพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นซะก็ซื้อสาวลื่นบ่ได้ซอยหยังดอกเพราะว่าสาวลื่นเมื่อย
เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้องไอ้ซะเลยก็ได้ แต่ทางว่าก็จักสิจังได๋พี่น้องเอ้ย สิได้ปัวเพิ่นได้ซะเลยนี่ก็ได้ เป็นเมื่อยเป็นเมื่อนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรง
คันบ่ได้ซักยาดนแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอด
แม่น
แต่ละเทื่ออยู่ได้แต่น้ำยา
ถ้าว่าเขาได้ไปตัดอ้อยก็ได้มื้อละแสนสองแสนพี่น้องเอ้ย พอจะได้ซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อกับพี่น้องเอ้ย ซื้อขนมขนมให้ลูก มื้อนี้ก็เบิดไปละแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ซื้อของอยู่ของกิน
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางตัดอ้อยมื้อนี้ก็แห้งเต็กเนาะซะเลย
แม่น
เพราะว่าทางตัดอ้อยเพิ่นก็หยุดพี่น้อง
มื้ออื่นพุ่นแหละสิได้ไป
เพราะว่าเป็นเป็นมื้อหยังก็เพิ่นว่าเป็นเดือนสาม
เดือนสามออกมาสามค่ำเป็น
เดือนสามออกมาสามข้าวเปิดประตูเล่าเอ่อ
เปิดประตูเล่า
ตามบ้านตามเมืองพี่น้อย
ประเพณีของลาว
ประเพณี บ้านบ่อเก้าพี่น้อย มันนี่ก็แต่ละคู่แต่ละคนแต่ละเฮือนกับเพิ่นกับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ผูกข้อต่อแขนผูกข้ออ่าผูกแขน
เปิดประตูเล่า
พ่อผูกแขนแม่สมมาพ่อสมมาแม่พี่น้องเนาะกทางบ่อเก้าก็บ่มีเงินก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิบกแล้วบ่
ใกล้แล้วก็แล้วกันเลย ข่อยข้าจะว่าหลายข่อยก็ได้
ก็หลายจนบ่ฮู้เมื่อยามน้ำบกเนาะ
แม่น โอ้น้ำออกบ่อบ่น้ำนี่ฮะ
ซาบ่เบิดจักเทื่อแท้บ่
น้ำบ่น้ำบ่แท้
ระวังนั่นเด้อ เจ้าระวังน้ำน้ำไหลขึ้นนะฮะ
ไหน อันไหน
ในบ่อนนั่น
โอ้โอ้บนนี้เนาะ มากอะได้บาทเนี่ยสรุปเลย คนมากอะได้บาทเนี่ย
นั่งรถ
นั่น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 
ก็สิได้อัดไปแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่า คันถ้าว่าสิอัดแบบสะพานบุญก็เฮาบ่ได้ทางบ่เก้าเพิ่นบ่มีผู้ใหญ่จักสิไปถ่ายจั่งใด เพราะว่าไปถ่ายเพิ่นแต่ละคนก็ไปถ่ายล้าๆบ่ได้มีหยังให้เพิ่น
หาก่อนสรุปได้บาทเนี่ย
อัดไปตามหากินหาอยู่นี่แหละ ตัดอ้อยตัดอิหยังก็อัดอัดคุมื้อเพราะว่าไปตัดอ้อยคุมื้อหาก็บ่ได้ไปมื้อนี้
โอ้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 มาแล้วมาแล้วสรุปมาแล้ว
ได้ มาแล้วบ่เออมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว พี่น้อยเอาของมาของมา ปลาคอตัวใจเติบพี่น้อย
ของพี่น้องใส่ของ
คอกับบ่มีงา
<laughs>
เราขุดออกเด้อ
ใส่ของอะไรพี่น้องกระปูแน่นี่ได้
โอ้น้ำก็มาอีกแล้วสรุป
กระปูแน่ปลานะ
โอ้ น้ำมาหลายแท้ จะได้เขากินเบิดได้เห็นดอกกันเลยนะ
บ่บ่ น้องนี่ได้ตัวนึงเลยเนาะ
จกงูก่อน งูทูท่านไปก่อนไปเลย
ระวังให้เด้อจก ทางบอกเก้าเพิ่นจกเด้อพี่น้อง
โอ้เพื่อนไปเลย หาอยู่หากินกับเพื่อนแน่แหละพี่น้องเอ้ย
เกือขี้ตมเนาะ
อยู่ตะเกียกอาบขี้ตมเลย อ่ะสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางว่าทางบ่าวก็ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็หัวค่ำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าสิทางบ่าวเก้าก็สิขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าขอขอบขอขอบคุญขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามา หับเบิ่งหับชมแต่ต้นจนจบระบบขำโฆษณาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำร่ำรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สู่คนเบิดกันสมองสุบอนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ว่าเว้าเว้าก็สิไวๆนี่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟ้าวค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแห้งแล้ว อ้าวก็นำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าขอเก้าครับว่าสบายดีพี่น้องสบายดี